มา ป่าก็จะหายไปหายไปหายไปมีการบุกรุกป่าเพิ่มขึ้น และสุดท้ายก็มีนักการเมืองพันเนี้ย ก็จะมาเรียกร้องพอตกไปในมือของนักการเมือง ตกอยู่ในมือของนักธุรกิจก็จะมาเรียกร้องให้ ต้องเป็นโฉนดเพื่อจะมีมูลค่าสูงขึ้นและเพื่อพวกเขาและพรรคพวก ก็อาจจะ ได้ประโยชน์สูงสุดในนโยบายเหล่านี้ นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องสปก.ฮะ ที่ก้าวไกลใช้นโยบายสปก.ในการหาเสียงว่าจะใช้ที่ดินสปก.เนี่ยออกมาเป็นโฉนด เพื่อจะได้เป็นสินทรัพย์จะได้เข้าแบงค์ได้จะได้ลงทุนได้สปก.มันเอาไปกู้ยืมไม่ได้นะเอาไปเข้าแบงค์ไม่ได้เอาไปขายไม่ได้ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนผมจะเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไร
นะครับจะเอาไฟฟ้าเข้าไปก็ไม่ได้จะขุดบ่อบาดาลก็ไม่ได้ เมืองมันพัฒนาไปเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ถนนก็ตัดผ่านแล้วแต่กลับกักขังให้ประชาชนอยู่ในความยากจน
ครับ
คนที่มีที่สปก.นะครับแทนที่จะได้มีโอกาสมีทางเลือกในชีวิต
ครับ
จะเอาไปทำร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้จะเอาไปทำห้องพักก็ไม่ได้จะเอาไปทำร้านกาแฟก็ไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้หมดเลยซึ่งเรื่องนี้ผมเห็นตรงกับคุณวิรัตนะครับว่าควรจะต้องเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดวันนี้พรรคก้าวไกลพร้อมแล้ววันนี้ผมถือติดมือมาด้วยพระราชบัญญัติแก้ไขสปก. 2518 จะแก้ไขปัญหาสปก.ได้ต้องแก้ที่กฎหมายซึ่งก็คือกฎหมายสปก. 2518 ตัวนี้ วันนี้ตัวนี้ได้มาจากพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานครับไปฟังปัญหาเข้ามา เมื่อเดือนกันยายนที่แล้วที่หนองคายนะครับที่ตำบลนารภัยไปฟังปัญหาพ่อแม่พี่น้องมาเขาบอกว่ามีปัญหาจึงกลับมาบอกเพื่อนพรรคก้าวไกลเพื่อนพรรคก้าวไกลร่างกฎหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วเลือกตั้งเสร็จแล้วไม่ว่าเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาลจะยื่นร่างกฎหมายนี้เข้าสภาร่างกฎหมายเปลี่ยน
เรื่องของสปก.ที่เป็นข่าวอื้อฉาวมาอย่างมาก คือเรื่องของสปก. 4-01 ในสมัยกำนันสุเทพเป็นรองนายกรัฐมนตรี นะครับและปรากฏว่าส่งผลทำให้พรรคประชาธิปัตย์ต้องลาออกเรื่องของสปก. 4-01 ที่มีการระบุว่ามีการทุจริตให้กับบุคคลที่ไม่ควรจะได้รับ นะครับคราวนี้ก้าวไกลก็บอกว่าเนี่ยจะเอาที่ดินทั้งหมดเลย ที่เป็นสปก.เนี่ย เอามาเป็นโฉนดนโยบายของเขาก็มาเป็นโฉนดเป็นโฉนดทั้งหมด จากนั้นให้ทุกคนเอาไปเข้าแบงค์ได้เข้าธนาคารได้ไปกู้ยืมได้ไปขายได้ นะครับชาวบ้านก็จะได้ลืมตาอ้าปากขึ้นมานะนั่นคือสิ่งที่เขานะเรียกร้องคือสิ่งที่เขาบอกว่านี่คือนโยบายหลักของก้าวไกล และมั่นใจว่าเกษตรกรมีความต้องการชาวบ้าน มีความต้องการในสิ่งเหล่านี้ เป้าหมายหลักของเขาที่ทำทั้งหมดเนี่ยเขาอยากให้มีคนมาเลือก คนของเขาซึ่งเป็นคนของธนาธร ธนาธรนั้นก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะฮะ อนาคตใหม่เจ๊งไปแล้วธนาธรถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแต่ธนาธรยังคงเคลื่อนไหวทางการเมืองเขาคงลืมดู เรื่องข้อกฎหมายเรื่องของการครอบงำพรรค นะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคนเขียนรัฐธรรมนูญเขารู้ไหมว่าจะเป็นแบบนี้เขาก็รู้อยู่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ เขาจึงเขียนกฎหมายไว้เรื่องการครอบงำพรรคคอยดูฮะแล้วการเลือกตั้งแล้วเสร็จแล้วคอยดูหุ้นส่วนคอยดูแล้วกันเอาละมาเล่นในเนื้อก่อน ในเนื้อเนี่ย เขาบอกว่าสปก.เนี่ยจะเอามาเป็น โฉนดทั้งหมด ผมเรียนให้ทราบเริ่มต้นเนี่ย มีการเอา ออกที่ดินเป็นสปก.ขึ้นมาเจตนารมณ์ในการออกสปก.เริ่มต้นในรัฐบาลของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ในการออกที่ดินสปก.ขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อต้องการที่จะให้ที่ดินเหล่านี้เป็นที่ดินทำกินของเกษตรกรที่อยู่อาศัยของเกษตรกรโดยมีเงื่อนไขเดียว ห้ามจำหน่ายจ่ายแจกห้ามเช่า จะต้องเป็นของเกษตรกรจริงๆเพื่อใช้ประโยชน์ในการทำกินเท่านั้น โดยรัฐบาลสนับสนุนงบประมาณด้วยการกองทุนกู้ยืมผ่านธกส.นะครับ เพราะอะไรทราบไหมฮะ เพราะเกษตรกรโดยส่วนใหญ่แม้กระทั่งที่ดินสปก.ปัจจุบัน ค่อนไม่ใช่ครึ่งนะฮะ ตกอยู่ในมือของนายทุน นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ดินสปก.ประกาศเป็นโฉนดปุ๊บ คนได้ประโยชน์ส่วนใหญ่ค่อนเลย ไม่ใช่เป็นเกษตรกรฮะ เป็นนายทุน สิ่งที่เขาเรียกร้องตอนนี้คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดคือคนที่ถือครองที่ดินสปก.และบังเอิญ นะฮะ มีคนใกล้ชิดกับธนาธรนะก็โดนเรื่องของคดีที่ดินเหมือนกัน นะไม่รู้มันจะเหมือนกันหรือเปล่าเรื่องของที่ดินสปก.เหมือนกันหรือเปล่า แต่ที่แน่ใครถือครองที่ดินสปก.ส่วนใหญ่เป็นนายทุน ส่วนใหญ่เป็นนักการเมือง ส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจจะได้ประโยชน์จากนโยบายนี้ สุดท้ายไปไปมามาโอ้ละพ่อ ยุคพลเอกเปรมต้องการให้ที่ดินเหล่านี้ เป็นที่ดินที่ให้เกษตรกรทำกิน ไม่ใช่เอามาจำนำไม่ใช่เอามาจำนอง ไม่ใช่เอามาขาย เพราะมิฉะนั้นแผ่นดินไทยก็จะหมดไปฮะก็จะเป็นแบบนี้สุดท้ายก็มาเรียกร้องไม่มีที่ดินทำกิน เป็นสมัชชาคนจนสมัชชาอะไรเยอะแยะไปหมดเต็มไปหมด สิ่งที่ตามมา ป่าก็จะหายไปหายไปหายไปมีการบุกรุกป่าเพิ่มขึ้น และสุดท้ายก็มีนักการเมืองพันเนี้ย ก็จะมาเรียกร้องพอตกไปในมือของนักการเมือง ตกอยู่ในมือของนักธุรกิจก็จะมาเรียกร้องให้ ต้องเป็นโฉนดเพื่อจะมีมูลค่าสูงขึ้นและเพื่อพวกเขาและพรรคพวก ก็อาจจะ ได้ประโยชน์สูงสุดในนโยบายเหล่านี้ นั่นเอง สิ่งเหล่านี้ควรจะเรียกว่าอะไร หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดู ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น